จุดเริ่มต้นนะครับเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับผมแฟนผมนะครับกับผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบแว่น โดยเฉพาะแฟนอยากทำงานเกี่ยวกับแว่น อยากอยู่ร้านแว่นนะครับผมตั้งแต่เรียนจบมานะทำงานขายแว่นอย่างเดียวเลยเมื่อ 15 ปีที่แล้วครับร้านเรานะครับผมขายแว่นสายตาสำหรับคนที่มีอายุ 40 บวกขึ้นไปโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง สายตายาวตามวัย เรามีแว่นและเลนส์ให้เลือกทุกชนิดนะครับเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานของลูกค้าในแต่ละท่านนะครับผมโดยเฉพาะนะครับยิ่งวัย 40 บวก คือเป็นวัยเดียวกับผมนะครับผมจะเข้าใจมากเลย ในการที่คนวัยนี้ต้องการแว่นที่ตอบโจทย์อะไรบ้างนะครับการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของหน้าร้านนะครับเรามีบริการนะครับตรวจวัดสายตานะครับผมโดยผู้ชำนาญการนะครับที่มีประสบการณ์นะครับมากกว่า 15 ปี มีช่างตัดแว่นผู้ชำนาญการนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออันทันสมัยนะครับผมเราขายแว่นตาทางออนไลน์นะครับมาประมาณ 7 ปีแล้วนะครับเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับต่างประเทศก็มีนะครับง่ายมากเลยนะครับผมในการสั่งแว่นตาออนไลน์นะครับลูกค้านะครับแจ้งค่าสายตาตัวเองมาได้เลยนะครับหรือว่าลูกค้าเคยไปตัดแว่นมามีใบวัดสายตา ลูกค้าก็ส่งให้กับทางร้านดูนะเลือกชนิดเลนส์เลือกชนิดกรอบ เราจะตัดประกอบส่งภายใน 2-3 วันเลยครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์สำหรับวัย 40 บวก มีหน้าร้านให้บริการ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นรอรับได้เลย สั่งออนไลน์ส่งภายใน 3 วัน